สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแผ่น วี ซี ดี ภาพยนตร์เรื่อง สามสิบสอง ธันวา สติกเกอร์จะเป็น เอ็ม วี ดี Company Limited สติกเกอร์จะเป็นเบิ้ม Entertainment สองศูนย์ศูนย์สาม โลโก้ เอ็ม ยี่สิบเก้า โลโก้ เอ็ม วี ดี Company Limited สันปก โลโก้วิดีโอซีดี สามสิบสอง ธันวา รหัสแผ่นของ เอ็ม วี ดี นะครับ มันจะสลับกันนะครับ มีเรื่องย่อนะครับ มี Copyright Stamp เอ็ม ยี่สิบเก้า วิดีโอซีดีภาพยนตร์ความยาว หนึ่งร้อยแปด นาที วิธีใช้เพื่อชม ผลิตเมื่อเดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เมื่อในช่วง วันจักรี วันสงกรานต์ ครับ บรรจุสองแผ่น ราคาตรงปก สองร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งใบอนุญาตนะครับ สามสิบสอง ธันวา เอ็ม ยี่สิบเก้า Company Limited พย แปดห้าหกทับห้าสอง ปั๊มตราสีน้ำเงิน นายทะเบียนกลางอนุญาตตามพระราชบัญญัติภาพยนตร์และวิดีทัศน์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แผ่นหนึ่งนะครับ มีโลโก้ เอ็ม ยี่สิบเก้า วิดีโอ ซี ไม่ใช่ โลโก้ เอ็ม ยี่สิบเก้า เอ็ม วี ดี Company Limited วิดีโอ ซี ดี เลขใบอนุญาต แล้วก็จะเป็นขอบคำเตือนเกี่ยวกับลิขสิทธิ์เป็นภาษาอังกฤษครับ สภาพแผ่น แผ่นก็ยังใหม่อยู่นะครับแผ่นหนึ่ง แผ่นสองก็ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ สภาพแผ่นก็ยังใหม่อยู่นะครับมือเดียวก็ลำบากนิดนึงครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ